นะครับ มีนมสดโกโก้ชานมมะนาวโคลาน้ำแดงชาเขียวนะครับ มีแก้วเล็กแก้วใหญ่แก้วเล็กสิบบาทแก้วใหญ่ยี่สิบบาท เห็นไหมครับยำกบต้องเจ้านี้เลยป้าแดงยำกบ ขาก็มาติดติดกันเลยนะครับ อาหารเหนือ ร้านเดียวอาหารมีต้มอะไรต้มเล้ง ต้มปลานิลนะครับต้มเครื่องในซุปเปอร์ ทะเลรวม รวมทุกอย่าง สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับพงพงลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะพาเดินดู กับข้าวในตลาดนะครับสวัสดีตอนหกโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูกับข้าวในตลาดวันนี้มีอะไรมาขายบ้างนะครับมีกับข้าว อันไหนบ้างนะครับวันนี้ผมอยู่ตรง ซอยที่สี่นะครับ โซนกลางนะครับกลางตลาดเดี๋ยวผมจะพาไปดู ว่ามีกับข้าวมีอะไรมาขายให้ดูบ้างมาให้กินให้ซื้อมาได้นะครับตลาดครบวงจร ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ซอยที่สี่หรือแถวที่สี่นะครับกลางตลาดตรงร้านน้ำเต้าหู้นะครับวันนี้น้ำเต้าหู้ ลูกค้ากำลังมาทยอยมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้มีขนมปังสังขยาด้วยนะครับ นะครับ แม่ค้ากำลังยุ่งเลยนะครับช่วงเย็นๆประมาณหกโมงลูกค้าก็จะเดินมาเยอะนะครับ เราก็มาเจอเอาสวัสดีครับจำที่ไปซื้อลูกชิ้นอยู่เมื่อกี้ ลืม นี่ ครับขอบคุณครับวันนี้มีปลาทับทิมนะครับ ปลาทับทิมครับปลานิล ปลานิลเนี่ยร้อนๆเลยตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เนี่ย ร้านที่ทัศลาปลาเผานะครับ มาซื้อได้ตั้งแต่บ่ายสามโมง น้ำจิ้มพี่ก็จะทำเองนะครับน้ำจิ้มมีน้ำจิ้ม ครับมาได้เลยครับตลาดครบวงจร มีผักแถมให้ด้วยนี่ครับ น้ำจิ้มแบบใหญ่ๆถุงใหญ่ๆเลยนะครับ แวะมาได้ครับตลาดครบวงจร วันนี้จะมาเดินฝั่งนี้ก่อนเพื่อนนะครับเพราะว่า พี่เขาเพิ่งมาใหม่ ก็ลูกค้ามาเยอะๆเลยนะครับ ก็มายำปลาดุกฟูนะครับวันนี้มีปลาเค็มแดดเดียวมาเพิ่มนะครับสวัสดีครับ
ครับ
มีอันนี้ปลาอะไรครับปลาอินทรีเหรอครับ
ปลาสวายจ้า
อ๋อปลาสวายนะครับ
ปลาสวายปลาดุกปลาช่อนแล้วก็ปลานิล
ครับอืม
ซีลอย่างดีสะอาดแกะถุงทอดได้เลยครับ
ซีลอย่างดีสะอาดนะครับ แกะถุงทอดได้เลยนะครับ
ถ้าจะกินแช่ช่องธรรมดาได้สองเดือนช่องฟิตห้าเดือน
อ๋อโอเคครับ
ไม่ใส่สารกันบูดไม่ฟอกสีเนื้อปลาสีธรรมชาติเลยจ้ะ
ครับ ครับผมนี่มามาได้เลยครับ ขอโทษนะครับ ยำปลาดุกฟูนะครับมีปลาด้วยวันนี้
ปลาเค็มแดดเดียวไหมครับเลยแล้วจ้า
นี่ครับอันนี้เป็นไก่นะครับไก่หมูนะครับ ร้านเฮียตีนะครับ นี่กำลัง หั่นเลยครับ อันนี้ก็เนื้อสด พี่ซันเนื้อสดสวัสดีครับโอ้โหเนื้อใหญ่ เนื้อก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ
มานะรีบมาจะหมด
รีบมาเลยนะครับเดี๋ยวหมดก่อนนะครับ พี่ซัน เนื้อสด เนื้อแดดเดียวก็มีใครอยาก ลาบอยาก แกงอ่อมต้มเครื่องในเอาไปได้นะครับมีเลือดมี ให้ทุกอย่างครับ มาได้เลยครับตลาดครบวงจร ฝั่งนี้ก็กำลังยุ่งอยู่เลยอยากตำสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
ตามตามเข้าครับ วันนี้
อยากตำไหมคะ
อยากตำต้องมาที่นี่ตลาดครบวงจร อยากตำ
แม่ค้าเริ่มงองแงแล้วค่ะ
<laughs> แม่ค้าห้ามงอแงนะครับ นี่ก็จะเป็น ผักสดนักผักสดครบวงจรนะครับ ร้านผักสดครบวงจร มีผักหลายอย่างนะครับร้านพี่พี่เจนะครับพ่อค้าห้าบาทห้าบาทนะครับ มาได้เลยครับวันนี้ผัก พร้อมขายนะครับ อืม แล้วก็ ร้าน ลุงตึงนะครับไก่ย่างนะครับ ย่างเตาถ่านน้ำหอมเลยครับ หน้าตลาดแล้วครับติดกับร้านดอกไม้ พวงมาลัยลุงยอดสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วเจอกันอีกแล้วทุกๆวันมีหมดทุกอย่างนะครับดอก
ข้างในร้อนมากไหม
ดอกบัว ของไหว้มีหมดนะครับธูปเทียน ผลไม้ นี่ครับหน้าตลาดเรา ตรงข้ามกับศาลครับแต่วันนี้รถติดมากนะครับดูครับ รถมอไซค์เยอะมากข้างหน้าตลาด เพราะตอนนี้หกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็น ก็จะเป็นวินเลิกงานกันครับลูกค้ากำลังมาเดิน ตลาดนะครับ เราไป ร้านน้องแม็กดีกว่า นี่หน้าตลาดร้านน้องแม็กนะครับ ชาไข่มุกสวัสดีครับ มาแล้วครับหน้าตลาดเราอากาศเย็นๆมาอุดหนุนได้นะครับมีนมสดโกโก้ชานมมะนาวโคลาน้ำแดงชาเขียวนะครับมีแก้วเล็กแก้วใหญ่แก้วเล็กสิบบาทแก้วใหญ่ยี่สิบบาทนะครับมีชาไข่มุกให้ด้วย ขายไม่แพงนะครับมาหน้าตลาดได้เลยครับบ่ายสามโมงนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านประมลประมลกำลังยุ่งนะครับสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เงียบครับเงียบครับวันนี้
วันนี้เงียบเหรอครับใจะเย็นๆเดี๋ยวลูกค้าก็มา พี่เอนะครับ เวฟแอนหวานยำเนี่ยพร้อมแล้วครับลูกค้ามาได้เลยครับสั่งได้ หน้าตลาดนะครับโอ้ตรงนี้ตลาดตรงนี้คลึกครื้น วันนี้มาถ่ายแบบ คึกคืนมาก สวัสดีครับคุณป้านะครับโอ้วันนี้ ทำจะทานลูกค้าหรือเปล่า วันนี้ลูกค้าก็เดินเรื่อยๆอยู่นะครับช่วงหกโมงเย็นนะครับ มาได้เลยครับอุดหนุนได้เลย อันนี้ก็เป็นขนมคุณป้าสวัสดีครับ ลูกค้ามาได้เลยนะครับอุดหนุนได้ทุกร้านนะครับ อันนี้ขนม ถุงละสามห้าสามอย่างร้อยนะครับ
ยี่สิบบาทก็มีนะคะ
ยี่สิบบาทก็มีเนี่ยครับยี่สิบบาทก็มีเค้กกล้วยหอม ทำเองทำใหม่ๆนะครับเค้กกล้วยหอม มาทางนี้ก็เป็นไก่ทอด ไก่ทอดปากใต้สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับวันนี้พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว พ่อค้าพร้อมหรือเปล่า
ครับตัวจริง
พ่อค้า พ่อค้าพ่อค้าก็พร้อมพ่อค้าตัวจริงนะ นี่ครับ มีเครื่องในมีข้าวเหนียว
ครับเครื่องในนี่เป็นน่องติดสะโพกเลยอร่อยมากเลยกรอบด้วย
อร่อยมากเลยนะครับโอ้ใช่อร่อยมากจริงๆแล้วก็มีหนังไก่
แตะดูได้
นี่ครับกรอบกรอบ
กรอบๆเลย
กรอบกรอบนุ่ม มาได้เลยครับ ไก่ทอดปากใต้นครศรีธรรมราชนะครับ มีข้าวหมกไก่ด้วยนะครับน้ำจิ้มอร่อย ข้าวหมกไก่ เดี๋ยวลูกค้าก็มาเรื่อยๆแวะอุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจรมา ได้ตั้งแต่สามโมงเย็นจนถึงสองทุ่มนะครับ สวัสดีครับป้าแดงมาอีกรอบแล้วครับ
จ้า ใกล้หมดแล้วนะคะ
ใกล้หมดแล้วนะครับโอ้โหยำกบกำลังยำ
ค่ะ
อืม เห็นไหมครับยำกบต้องเจ้านี้เลยป้าแดงยำกบ อร่อยนะครับ
ไม่ลองไม่ลองลองหน่อยอร่อยบอก
เนี่ยผมบอกว่าเดี๋ยว อยากมาลองอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาลองมารีวิวลองก่อน
ใช่ต้องลองนี่นี่ขาประจำกินทีละสองตัวเลยมั้ยเนี่ย
อ่า ตอนนี้แหละครับโอ้โหนี่ลูกค้าประจำกินทีสองตัวนะครับ
อ่า ใช่
ล้นถุงเลยอ่ะ
เลย
นี่กับข้าวก็มีนะครับแกงถุง วันนี้นี่ แฟนแฟนคลับป้าแดงเยอะ วันนี้ไม่มีหอย ฝั่งนี้ก็เป็นหมูสเต็กนะครับสวัสดีครับแม่ค้านั่งรอลูกค้าหมูสเต็ก อันนี้ก็ร้านพี่ใหม่นะครับ พี่ใหม่พี่ใหม่แกงจะหมดแล้วไก่เกาหลีก็จะหมดแล้วนะครับ ไก่เกาหลี ใกล้จะหมดแล้วนะครับใกล้ถึง จุดหมายปลายทางแล้วนะครับ
ตำจ้า
นี่ขายดีเฮงๆนะครับทุกๆร้าน โอ้แกงเหนืออาหารเหนือก็ลูกค้าเยอะนะครับ อาหารเหนือวันนี้ นะครับอาหารเหนือ ลูกค้าก็มาติดติดกันเลยนะครับ อาหารเหนือ ร้านเดียวอาหารเหนือในตลาดนะครับแวะมาได้ตลาดครบวงจรครับ นี่วันนี้เรามา ร้านต้มยำทำเงินนะครับ ลูกค้ากำลังมานะครับแม่ค้าคนสวย สวัสดีครับคุณแม่คนสวยแม่ค้าคนสวย พร้อมหรือยังครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
การล่อแร่ค่ะ
วันนี้มีต้ม
น้ำข้นน้ำข้นเนี่ยนะคะน้ำข้น
มีต้มอะไรต้มเล้ง ต้มปลานิลนะครับต้มเครื่องในซุปเปอร์ ทะเลรวม รวมทุกอย่างกุ้งอย่างเดียวก็มี หรือว่าต้มน้ำซุปอย่างเดียวก็ได้ครับ แยกน้ำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แยกน้ำแยกผักให้ด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แยกผักแยกพริกให้ด้วยทุกอย่าง แยกผักแยกเนื้อแยกน้ำ แยกพริกให้ด้วยครับ
ไปเล่นไกลๆค่ะ
<laughs> อันนี้อันนี้
แน่จริงมาหลังร้านแน่จริงมาหลังร้าน
แม่ค้าท้าแล้วแน่จริงมาหลังร้านนะครับ <laughs> อันนี้ยำแหนมพี่นางยำแหนมนะครับ สั่งได้เลยครับ นี่ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ <laughs> อันนี้มีผัดผักวันนี้ ผัดผักใส่ กุ้งนะครับ
แยกน้ำ
ครับใจเย็นๆนะอย่าแย่งกันครับ <laughs> นี่ครับมีต้ม นี่
มีหมูตุ๋นนะคะ
มีหมูตุ๋นนะครับนี่หมูตุ๋นร้อนๆเลยครับ
เอาเราหมูตุ๋นค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยว
หมูตุ๋น หมูตุ๋นร้านพี่นางยำแหนมเส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับอืม ถือเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่าไปกินอร่อย
อ่ะลูกค้าประจำบอกหน่อยค่ะอร่อยเนาะ
อร่อยไหมครับลูกค้าประจำเนี่ยลูกค้า
อร่อยค่ะ
อร่อยนะครับร้านพี่นางยำแหนมต้องมานะครับ
เจอทีไรต้องซื้อทุกครั้ง
ต้องซื้อนะครับแวะอุดหนุนได้ครับตลาดครบวงจร ก็ขอบ เราก็จะไปนี่แผงผักร้านผักนะครับเออไม่ใช่ <laughs> แผงผลไม้ครับ นี่ผลไม้มีเยอะเลยครับวันนี้ หน้าตลาดแล้วครับ ผลไม้ กำลังจัดขึ้นมานะครับนี่มะยมชิดหวานๆนะครับ สวัสดีครับแม่ค้า นี่อุดหนุนได้นะครับหน้าตลาดเลยครับสวยๆเลยครับ หวานๆนะครับดูดิหนึ่งร้อยยี่สิบครับหนึ่งกิโลดูใหญ่มากครับอันนี้ก็หวานครับ พุทราพุทราวังน้ำเขียวนะครับสดๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำ น้ำผลไม้ก็มีนะครับ น้ำผลไม้ก็มีเออไม่ใช่น้ำสมุนไพร ข้างหลังก็เป็น เป็นร้านข้าวนะครับ กำลังยุ่งเลยสวัสดีครับแม่ค้ากำลังยุ่งเลยนะครับมาถ่ายตอนยุ่งๆนี่แหละลูกค้าจะได้ดูว่าเออร้านตลาดเราลูกค้าเยอะจริงๆนะครับคน เอา <laughs> พ่อค้าแม่ค้าขายไม่ทันเลยครับตลาดครบวงจรแวะมาได้เลยนะครับ รีบๆมากันนะครับพ่อค้ารออยู่ ของไม่ต้องขายเลยครับ
ไก่ทอดไหมครับอุดหนุนหน่อยครับพี่เงียบมากวันนี้
เงียบที่ไหนใจเย็นๆเนี่ยลูกค้าก็มาใช่
อร่อยมากเลยนะครับไก่ทอดร้านนี้อร่อยที่สุดในโลก
เออ วันนี้มีอะไรบ้างอ่ะมี
มีเครื่องในยกพวงครับชิ้นละสิบห้าปีกสวยๆชิ้นละสิบห้าบาทนะจ๊ะน้องก็เหมือนกัน
อ่า
ชิ้นใหญ่มากครับไก่ไม้ไม้ละสิบบาทครับ
อ๋อครับ
กินกับข้าวเหนียวอ่ะพี่
อ๋อโอเคโอเค
สบายสบายไฟไฟด้วยครับ
เนี่ยบรรยายให้หมด
ถ้าเป็นโครงไก่อะพี่ต้องกินกับส้มตำครับจึงอร่อยนะพี่
มา อ่าโอเคโอเค
พูดหน่อยครับ
นี่พ่อค้า พ่อค้า present ได้ดีมาก สุดยอดสุดยอดของการ present
ขอบคุณครับ
ครับพี่แอดไก่ทอดมาขนมเราสวัสดีครับ
ครับ
ร้อนๆแวะอุดหนุนได้มาเลยกำลังร้อนๆตอนนี้ ตลาดครบวงจรน่ากินทุกอย่างเลยนะครับสะอาด
ซองในสดจ้า
ตัวซองร้านตัวซองนะครับขนม นี่พ่อค้าก็น่ารักมาเลยครับ อันนี้ก็มีปลาส้ม ปลาส้มปลาส้มมาแล้ว ปลาส้มเก้าสิบบาทแปดสิบบาทนะครับปลาส้ม
เหลือแต่ไซส์ใหญ่
เหลือแต่ไซส์ใหญ่นะครับนี่ร้านตาเดินได้เลยครับ
มันมันบ่แม่นแบบนั้นนะ
นี่ร้านตา
ที่เขา
ข้าวเยอะเลยกำลังตักเลยนะครับมาละ
อิง
มาทุกรอบเลยนะครับตักคนเดียวแวะอุดหนุนได้ครับตลาดครบวงจร ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำพริกแม่นะครับ
สี่ห้าปีแล้วแต่ใจใจวัดกันเลย อีนั่นนี่ไปตัวว่าแม่ป่วย
น้ำพริกเหมือนเดิมน้ำพริกภูทรครับมีหลายอย่าง
ไปเบิ่งแม่
แมงดา
เออ
ปลาร้าแมงดา
ไปมือว่านมือก่อนไปแถลงข่าวจะว่างใดซะ
ครับ น้ำพริก
บัดนี้อันเจ้าของ
ผักผักมีสามอย่างสิบบาทเลือกได้เลยนะครับผักสามอย่างสิบบาทนะครับ
สาวน้อยเพชรแพงเขาก็บ่ได้ว่าหยัง เราก็แถลงว่า หัวหน้าบ้งมีหยังนี่บ่ได้ผิดกันดอกถือกันอยู่ระหว่างที่
เลือกได้เลยสามอย่างสิบบาท
แต่ก็บ่เข้าใจเนี่ยหน่อยคือคือบ่บอกดีๆ
สามอย่างสิบบาท เลือกได้ทุกอย่างไข่ก็มีนะครับ
แต่ว่าไปแล้วไปแล้วบ่เป็นหยังดอก
ไข่
ตอบให้แฟนคลับ
แล้วก็ร้านตาเหมือนเดิมนะครับตาเป็นไงบ้างสวัสดีครับ ตาก็รอลูกค้า ใกล้จะหมดแล้วฝั่งนี้ก็โอ้โหใส่ถุงแล้ว ถุงใหญ่ มา เรื่อยๆนะครับหนูนา
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะครับโอเคครับก็วันนี้เราก็พาเดินโอ้น่ากินมากครับก็พาเดินดู
หิวไหมขาได้หิวไหม
เฮ้ยเนี่ยสุกแล้วเมื่อเมื่อตอนเรียนยังเขียวอยู่เลยอันนี้สุกแล้วข้าวเหนียวมะม่วงก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ พ่อค้าด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ